พสกนิกรทั่วประเทศได้ร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้ทรงเป็นแม่แห่งแผ่นดิน ขณะที่เมืองพัทยาได้ร่วมส่องแสงแห่งความอาลัย แสดงออกถึงความจงรักภักดี บริเวณทางเข้า Walking Street พัทยาใต้จังหวัดชลบุรีได้มีการติดตั้งป้ายไฟ LED ขนาดใหญ่ พระฉายลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมแสดงข้อความทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อแสดงความอาลัย ส่องแสงอยู่ท่ามกลางความสงบของราตรีเสมือนเป็นสัญลักษณ์แห่งความจงรักภักดีของพสกนิกรชาวไทย นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างนำโทรศัพท์มาบันทึกภาพและร่วมใจกันสวมเสื้อผ้าชุดสีดำเพื่อแสดงความอาลัยด้วย ขณะเดียวกันสถานประกอบการและสถานบันเทิงหลายแห่งได้ปรับรูปแบบการให้บริการและบรรยากาศภายในให้เหมาะสมกับช่วงเวลา พร้อมเปิดเพลงบรรเลงช้าในบรรยากาศที่สงบ ส่วนที่จังหวัดอุทัยธานีที่แพท่าน้ำฝั่งตลาดเทศบาล 2 เทศบาลเมืองอุทัยธานีพสกนิกรชาวอุทัยธานีและนักท่องเที่ยว พร้อมใจกันแต่งกายด้วยชุดเสื้อผ้าสีขาวดำและทำบุญตักบาตรทางน้ำวัดอุโปสถารามหรือวัดโบสถ์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ขณะเดียวกันนักเรียนจิตอาสาบรรเลงดนตรีไทย ร่วมแสดงความอาลัยท่ามกลางบรรยากาศสงบ ส่วนที่พเนียดคลองช้างตำบลสวนพริกจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายลายทองเหรียญมีพันธ์เจ้าของวังช้างอยุธยาและพเนียด พร้อมด้วยควานช้าง ผู้บริหาร พนักงาน และพสกนิกรในพื้นที่สวมใส่เสื้อผ้าสีดำนำช้างจำนวน 10 เชือกยืนสงบนิ่ง แสดงความอาลัย ร่วมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงเป็นดั่งร่มโพร่มไทรแห่งแผ่นดิน